โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมัง
สรณัง
คัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัม
ปิธัม
มังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรม รติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวาคาโตภควตาธัมโมสันทิฏ
ฐิโก
อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภควโต
สาว
กสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโน
ภะคะวะโต
สาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยติทางจัตตาริปุริสยุคานิ
อา
ถาปุริสปุคลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสัทโทปาปะคะโหตุสุปินังอกันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตัง
อวมังค
ลัญจโยจามนาโปสกุณาสสัทโทปาปะคะโหตุสุปินังอกันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสัทโทปาปะคะโหตุสุปินังอกันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ทุกขปัตตาจนิทุกขาปยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกา
โหตุ
สัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุกัน
ฉัน
ตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง
อรหันตา
นันทเตเชนะรักขังปันธามิสัพพะโส ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตอหังพุทโธสุขโตนโมพุทธิยปัจจพุทธังอหังพุทโธสุขโตนโมพุทธิยปัจจพุทธังอหังพุทโธสุขโตนโมพุทธิยปัจจพุทธามามิหังสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิอภโยจังสิโภวะโยสิทธิกิจจัง สิทธิกัมมังสิทธิลาโภจะโยจังสิโภคานามาสโยสิโภคานามาสโยสิโภคานามาสโย ต่อไปตั้งนะโมสามจบนะกล่าวคำเป็นสังฆทานอุทิศ
ครับ
นะโมตั้งนะโมสามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัม